เยาวราชในช่วงกลางวันแสงแดดอุ่นตั้งตระหง่านเป็นเวลาของการเตรียมความพร้อมของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าซึ่งจะต้องเตรียมหน้าร้านให้พร้อมรับลูกค้าจำนวนมากในช่วงเวลายามค่ำคืน แต่ผิดออกไปจากเยาวราชในอดีตเพราะสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้เยาวราชช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานครอยู่ภายใต้ความกดดันหวาดระแวงต่อโรคระบาดโควิด พ่อค้ารายหนึ่งบอกกับเราว่าผู้คนยังคงไม่ออกจากบ้านกลับเข้าสู่ที่พักอาศัยเร็วกว่าช่วงปกติ
อ๋อปีที่แล้วผมหยุดขายไปสองเดือน ปีนี้เขายังไม่ล็อกไง แต่ว่าคนน้อยมากน้อยอาทิตย์น้อยปีที่แล้ว ปีที่แล้วเพราะว่ามันปีที่แล้วมันคนมันติดเชื้อน้อยไง ปีนี้มันติดเชื้อเยอะคนกลัวไม่ค่อยออกจากบ้านมา แม้แต่ก่อนเนี่ยคนเดินเต็มเลยนะแถวเนี้ย สามทุ่มสี่ทุ่มคนเดินเต็มหมดเลย นี่มันหกโมงเย็นมันก็ไม่ค่อยมีคนแล้ว คนกลับบ้านกันหมดคนกลัวหมดเลย แล้วคนนี้ก็ขายน้อยลง
ส่วนแม่ค้าอีกสามรายยังเป็นห่วงว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะกินเวลายาวนานยืดเยื้อออกไปเหตุการณ์นี้ได้ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามและชาวจีนซึ่งก่อนหน้านั้นเริ่มนิยมเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยกันมากขึ้นจนมีความหวังต่อการขยายการค้าขายออกไปแต่หลังจากโควิดระลอกที่หนึ่งจนถึงระลอกที่สองทำให้นักท่องเที่ยวไม่มีแม้แต่รายเดียว
ถ้าพูดตามหลักแล้วนะไอ้พวกนี้มันมันมันกันมันยากอ่ะมันคนจะหลบหนีเข้ามามันก็หลบหนีเข้ามาแหละคนป้องกันมันมันก็ยากหน่อยนึง ไม่งั้นมันจะมีหลบหนีเข้ามาทุกวันเหรอใช่ไหม แต่ทีนี้ว่าสำหรับเราแล้วมันเราประกอบการค้าอย่างนี้นะมันไม่ไอ้พวกแรงงานเราไม่กระทบเพราะเราทำเอง แต่ว่าสำหรับอาชีพอื่นนะเขาต้องการแรงงานใช่ไหมเขาก็กระทบ
ถ้าถ้าต่างชาติเขาเข้ามาเราก็จะขายดีแล้วก็ คือ อยากให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นน่ะค่ะ ก็ขอให้โควิดมันหายไปไวๆค่ะอยากให้ อยากให้เขาแบบ หาไอ้อะไรนะ วัคซีนน่ะค่ะ ค่ะ
อยากค่ะ เพราะเคย เป็น จุดเด่นอะ คนที่มาเยาวราชก็จะแบบคนเยอะคนเยอะ ทุกคนจะรู้ว่าเยาวราชต้องคนเยอะ ลูกค้าเยอะชาวต่างชาติคนไทย เดี๋ยวนี้มีชาวเวียดนามชาวจีนเข้ามาเยอะมากพี่ ผ่านมาปีหนึ่งแล้วไม่มีสักคน
หลังจากช่วงหัวค่ำที่เตรียมพร้อมหน้าร้านรวงเป็นที่เรียบร้อยความหวังในการค้าขายยังดำเนินไปอย่างเป็นความปกติใหม่ โดยคำว่าปกติใหม่นี้พ่อค้าแม่ค้าจำเป็นต้องปรับตัวในการบริหารร้านรวงของตนเองตั้งแต่ลูกจ้างคนงานภายในร้านที่น้อยลงเพื่อรับกับนักท่องเที่ยวที่บางตา แม้ว่าแสงสียามค่ำคืนจะทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยได้มาจับจ่ายใช้สอยเลือกรับประทานอาหารขึ้นชื่อจากแหล่งการท่องเที่ยวแห่งนี้อยู่บ้างแต่หาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังไม่คลี่คลายรายได้ของแต่ละร้านจึงลดลงอย่างชัดเจนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนต่างยอมรับกับชะตากรรมอย่างหนึ่งในช่วงการระบาดระลอกใหม่ ซึ่งทำให้การท่องเที่ยวในแลนด์มาร์คสำคัญอย่างเยาวราชตึงเครียดลงกว่าการระบาดระลอกที่แล้วเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ล่าสุดสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองพันสิบเก้า หรือสบคแถลงข่าวผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้ว่าสัปดาห์ที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจังหวัดผู้ติดเชื้อ สามสิบเก้า จังหวัด สัปดาห์ที่สอง มีการระบาดจากผู้ติดเชื้อ สามสิบ จังหวัด สัปดาห์ที่สาม มีจังหวัดที่ระบาดติดเชื้อ ยี่สิบสี่ จังหวัดและในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ซึ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์ที่สี่ ในเดือนมกราคมมีการติดเชื้อถึง เจ็ด จังหวัด โดยอยากให้ทุกจังหวัดมีการเฝ้าระวัง ในที่ประชุมสบคชุดเล็กมีการพูดถึงการค้นหาเชิงรุกในจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งยังเป็นพื้นที่เสี่ยง นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านไป ห้า วัน มีการตรวจเชื้อมากขึ้นวันละประมาณ หนึ่งหมื่น คน ทำให้ขณะนี้การตรวจเชื้อผ่านไปแล้ว หกถึงเจ็ดหมื่น คน พบผู้ติดเชื้อ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง คน คิดเป็นประมาณร้อยละเจ็ด นี่เป็นเพียงการประมาณการเพื่อจะกำหนดมาตรการตัวเลขจริง อาจจะน้อยกว่า แต่ถ้าเป็นไปตามตัวเลขที่ประมาณการอีก ห้า วันถัดจากนี้ไปในสัปดาห์หน้า จะพบผู้ติดเชื้อ สองถึงสามพัน คน จะได้เตรียมความพร้อมในการรักษา โดยในจังหวัดสมุทรสาครจะมีการตรวจเชิงรุกอย่างเต็มที่ เพื่อให้ตรวจเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้จังหวัดสมุทรสาครเป็นพื้นที่สีเขียวได้มากที่สุด แม้ว่าที่เยาวราชจะมีการโชว์ลีลาปรุงอาหารเรียกความสนใจจากลูกค้าได้อย่างตื่นตาตื่นใจ แต่ความเป็นจริงก็คือไชน่าทาวน์ในกรุงเทพแห่งนี้ตลาดที่ไม่เคยหลับไหลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวันนี้ได้รับผลกระทบจากความหวาดระแวงต่อโรคอย่างหลีกหนีไม่พ้น ภาพที่หายไปคือนักท่องเที่ยวที่ยืนต่อแถวซื้อสินค้าจำนวนมาก ความหวังใจในตอนนี้ของผู้ประกอบการชาวไทยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารอคอยความพร้อมของวัคซีนและการยุติของโรคระบาดเพื่อให้สภาพเศรษฐกิจการค้าขายของพวกเขาได้กลับมาหล่อเลี้ยงบรรดาแรงงานลูกจ้างได้อีกครั้ง นักท่องเที่ยวชาวไทยซึ่งได้รับผลกระทบเฉกเช่นเดียวกันเพียงแต่ต่างมิติทางเศรษฐกิจด้านอื่นยังหวังเอาใจช่วยให้เยาวราชกลับมาคึกคักผ่านการช่วยประชาสัมพันธ์ว่าตลาดแห่งนี้ยังคงเปิดต้อนรับคนไทยให้เดินทางมาท่องเที่ยวได้สะดวก จำนวนนักท่องเที่ยวอาจจะไม่มากเหมือนในอดีตแต่ยังพอช่วยพยุงเศรษฐกิจให้หล่อเลี้ยงเยาวราชได้อย่างน้อยที่สุดก็เพื่อรายได้ของร้านค้าและแรงงานในร้านที่ตั้งหน้าตั้งตาต่อลมหายใจให้สตรีทฟู้ดแห่งนี้ไม่หลับไหลรอคอยวันสดใสกลับมา
เยาวราชนะคะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเส้นทางนี้ค่ะ เป็นตลาดนัดกลางคืนที่มีทั้งของกินมากมาย มีของท้องถิ่นให้ช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆ เป็นเอกลักษณ์ค่ะ เยาวราชเนี่ยมีหลายอย่างนะคะที่ทุกคนต้องมาลอง ไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บ เกาเหลา ผัดไทย บัวลอย เกาลัด แล้วก็ ขนมปังสอดไส้ไส้ทะลักต่างๆ มากมายค่ะ แล้วก็เอ่อมีทั้ง รังนกที่ทุกคนจะต้องมาลองชิมด้วยนะคะ
สวัสดีครับ Welcome to Thailand นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อตลาด night market ที่เยาวราชกันนะครับ อยู่ที่เอ่อแถวสถานีหัวลำโพงนะครับ เออถ้าใครสนใจจะมาสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที จากที่ใดก็ได้นะครับ มาลงที่สถานีเอ่อวัดมังกรนะครับและจากนั้นเดินต่อมานิดนึงก็จะถึงตลาดแล้วครับ โดยตลาดนี้จะขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารสถานที่ท่องเที่ยว และก็ยังเป็นเอ่อสัญลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือการถ่ายรูปกับกับป้ายสัญลักษณ์ร้านค้า ที่เป็นตัวอักษร จี สีแดงครับนั่นคือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนทุกคนจะแบบจะถ่ายกัน และก็สิ่งที่แนะนำสำหรับที่นี่ก็คือเออจะเป็นเออขนมปังของที่นี่นะครับ ซึ่งขึ้นชื่อมากและและราคาก็ถูกมากด้วยเช่นกันครับ นอกจากนี้ยังมีก๋วยจั๊บมีก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีผัดไทยครับที่ขึ้นชื่อของที่นี่เออนอกจากนี้ยังเป็นพวกเออของหวาน dessert แล้วก็น้ำปั่นแล้วก็เออขนมหวานเป็นแบบพวกของไทยๆครับ
ความเดือดร้อนที่คนไทยช่วยกันต่อสู้เหล่านี้ยังรอความหวังว่าในอีกไม่นานเจ้าหน้าที่รัฐจะสามารถเอาจริงเอาจังกับการเอาผิดต้นตอของการระบาดโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สองจนเอาตัวขบวนการคนมีสีที่ร่วมกันทำร้ายประเทศมาลงโทษให้ราบคาบหวังว่าการปราบขบวนการแรงงานเถื่อนค้ามนุษย์และบ่อนการพนันจะได้รับการเอาใจใส่เหมือนกับการพยายามยุติการชุมนุมและชาวไทยส่วนหนึ่งยังอยากได้ยินนายพลตำรวจพูดอย่างจริงจังว่าจะใช้กฎหมายทุกฉบับปราบขบวนการแรงงานเถื่อนและบ่อนเฉกเช่นเดียวกับคำพูดที่มีต่อผู้ชุมนุมทางการเมือง คนไทยบางส่วนยังรอความหวังจากคำสั่งสองฉบับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ได้เคยลงนามไปแล้วในคำสั่งนายกรัฐมนตรีทั้งสองฉบับในการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกรณีการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายจนเป็นเหตุให้เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่และแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำผิดในกรณีสถานที่เล่นการพนันเป็นเหตุให้เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า แพร่กระจายไปในหลายจังหวัดแถบภาคตะวันออกและชาวไทยเหล่านั้นคงรับไม่ได้หากสองคำสั่งนี้ไม่สามารถลากตัวผู้ที่อยู่ในขบวนการผิดกฎหมายมาได้โดยหวังทั้งสองคำสั่งว่าจะไม่เป็นหมันสืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์